รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับเมนูอาหารเช้านี้ครับไข่พระอาทิตย์ครับเป็นเมนูพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ เรียกว่าประหยัดทำง่ายกินง่ายนะครับไม่ได้แค่พิเศษแค่อาหารจานนี้เท่านั้นนะครับวันนี้ผมได้ใช้ไบโอแก๊สครับแทนแก๊ส แอล พี จี เพื่อปรุงอาหารจานนี้ครับและหมู่บ้านป่าเด็งนะครับก็ใช้ระบบไบโอแก๊สครับทุกครัวเรือนเลยนะครับ อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับว่าหมู่บ้านป่าเด็งเนี่ยอยู่กลางป่าแต่ก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้เลยครับ ลำบากแค่ไหนครับพี่
ถ้าพูดถึงชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
ครับ
จริงๆก็ไม่ได้ลำบากหรอกครับเพราะว่าคนไทยเราเข้าใจว่าการใช้ชีวิตแบบจุดเทียนจุดตะเกียงถือเป็นเรื่องปกติของคนไทยเรามาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
ครับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ไม่มีทีวีดู แล้วใครเป็นคนริเริ่มนำ นำพลังงานทดแทนมาใช้ที่นี่ฮะ
ครับครับพลังงานทดแทนที่นี่เนี่ยที่เราเริ่มทำกันจริงๆเลยถ้าเรื่องโซลาร์เซลล์เอาเรื่องโซลาร์เซลล์ก่อนนะโซลาร์เซลล์เนี่ยได้มาจากโครงการโซลาร์โฮมของรัฐบาล
ครับ ฮะ
กระทรวงพลังงานมาติดตั้งให้ชาวบ้านบ้านละหนึ่งชุด
ที่นี่มีกี่มีกี่หลังนะ
ห้าร้อยกว่าครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
โอ้เหรอครับ
ครับ
ครับแล้วมาติดให้เกือบทุกครัวเรือน
ก็ติดทุกทุกครัวเรือนทุกครัวเรือนครับอันนั้นก็เริ่มเริ่มชาวบ้านเริ่มมีแสงสว่าง
ทุกครัวเรือนเลย ครับ อ่าฮะ
สองดวงกับ สามารถดูทีวีจอเล็กๆได้จอหนึ่งได้เครื่องหนึ่งครับ
อ่าฮะ ครับ
แต่ประเด็นก่อนที่จะมาถึงตอนนี้สิครับมันมีปัญหาว่าตอนที่รัฐบาลมาติดตั้งให้ตั้งแต่ปีสี่สี่สี่ห้าแต่มาใช้ได้แค่สามปี
อ่าฮะ ครับ อ้าวแล้วทำไงอะฮะ
ก็ชาวบ้านใช้แบบเดิมเดิมใช้แบบก็ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
ก็ใช้แบบผิดๆถูกๆมา
อ่าฮะ
แล้วเสีย
อ้าว
มันเสีย
แล้วทำไงกันต่ออะ
ระบบมันพอระบบมันเสียปุ๊บก็แรกๆเขามีประกันอยู่ก็ยังซ่อมให้บริษัทมาซ่อมให้แต่พอหมดประกันต้องชาวบ้านต้องเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปซ่อมเองไปซ่อมที่ร้านค้า
ครับ แพง
แพงใช่เสียค่าซ่อมสูงมากหลายร้อยบาทใช่ครับ
จริงเหรอฮะ เหรอครับฮะ
หลายบ้านก็ท้อก็ก็ไม่ซ่อมก็ต้องหันมาจุดเทียนจุดตะเกียงเหมือนเดิม
ฮะ อ้าว
หลายหลายบ้านมีเงินก็เอาไปซ่อมก็ยังพอได้ใช้
ก็ได้ อ่าฮะ
นะพอได้ใช้ ในส่วนของเครือข่ายโลจาตำไรพ่อเนี่ยผมได้ประชุมคณะกรรมการแล้วให้ทีมคณะกรรมการฝ่ายพลังงานเนี่ยไปอบรม
ครับ
ในเรื่องของโซลาร์เซลล์มา อบรมกันไปหลายครั้งครับกลับมาเลยมาซ่อมเองได้การซ่อมจากเดิมซ่อมหลายร้อย
ฮะ
เหลือซ่อมยี่สิบบาท
ฮะ
จากหลายร้อยเหลือยี่สิบบาท
ด้วยวิธีอะไรฮะ
ก็ก็ไปจริงๆอุปกรณ์โซลาร์เซลล์เนี่ยมันเสียแค่ตัวเรียกว่าไดโอดตัวเล็กๆตัวละสิบกว่าบาทมันจะเหลือเงินอยู่ประมาณ
อ่าฮะ
เจ็ดแปด บาทแล้วก็เก็บมาเข้าเป็นกองทุนพลังงาน
ครับ
ช่างก็ไม่ได้คิดค่าแรง
ครับ
ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันก็ช่วยกันซ่อมเพื่อให้ให้มีโซลาร์เพื่อให้มีแสงสว่างใช้
โอ้
อันนั้นคือวิธีที่หนึ่งคือการซ่อมนะวิธีที่สองก็คือการมาดูดูตัวเอง
ครับ
ในขณะที่เรามีพลังงานอยู่มีแบตเตอรี่อยู่หนึ่งลูกมีแผงอยู่หนึ่งแผงเนี่ย
ครับ
มันสามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง ที่นี่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้โหลดไฟฟ้าหมดเลย
โอ้เหรอฮะ
จากการใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ใช้ไฟห้าสิบวัตต์เราก็หันมาใช้แค่สามวัตต์แค่ห้าวัตต์แทนสว่างเท่ากัน
อ่า อ๋อ คือก็ใช้ปริมาณน้อยลง
น้อยใช้ใช้ใช้วัตต์น้อยลงครับทีวีที่ไอ้รุ่นตูดยาวๆที่มันกินไฟเยอะๆเนี่ยก็หันมาเป็นทีวีจอแบนที่ใช้
อ่าวัตต์น้อยลง อ่าฮะ อ่า
แอล อี ดี กินไฟน้อยๆเอาอย่าง
เห็นว่าที่นี่นอกจากโซลาร์เซลล์
ครับ
ยังมีพลังงานทดแทนอย่างอื่นอีกไหมฮะ
พลังงานอย่างอื่นด้วยใช่ครับเพราะว่าที่ที่ตำบลประเด็งเรามี เรียกง่ายๆว่ามันมีขี้วัวเยอะเรามีพื้นที่ในการเลี้ยงโคนมอยู่หลายร้อยฟาร์ม
โคนม
โคนมใช่ครับแล้วก็มีขี้วัวเยอะตอนนั้นเราเราเองก็เลยอยากได้ขี้วัวเนี่ยเอามาทำเป็นพลังงานทดแทนโดยเอามาผลิตเป็นก๊าซชีวภาพ
ครับ ขี้วัว เห็นว่าใช้เกือบทุก
ทุกครัวเรือน
ทุกครัวเรือนเลยใช่ไหมฮะก็คือแล้วก็ให้ความรู้ว่าควรใช้ยังไงอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับก็คือตอนแรกเราเห็นว่าเรามีเรามีวัตถุดิบคือเรามีมูลสัตว์เยอะ
ฮะ ครับ
เราก็ไปเรียนอีก ไปขอแลกความรู้กับเขาแต่ตอนนั้นเนี่ยตอนไปเนี่ยเราเนื่องจากเราเป็นองค์กรชาวบ้านที่ไม่มีเงินของตัวเอง
ฮะ
ก็เก็บตังค่าน้ำมันรถกันแล้วก็เก็บกล้วยเก็บมะนาวเรานี่แหละไปขอแลกกับความรู้เข้ามา
จริงเหรอครับ
ครับ
ก็คือเอาของเหมือนเหมือน
เหมือนไปขอความรู้เขา
เหมือนไปขอความรู้ก็คือไม่ไม่ได้ไปเสียเงินนะครับก็คือเอาของไปแลก
ปกติต้องไปเสียค่าค่าวิทยากรเสียค่าอะไรเราไม่มีเงินครับเราก็เอาเก็บกล้วยเก็บมะนาวเนี่ยไปขอบคุณเขาที่เขาให้ความรู้เรามา
อ่าฮะ
คนให้ความรู้เขาก็ให้มาด้วยความเต็มใจครับ
ครับ
พวกเราก็กลับมาก็แวะซื้ออุปกรณ์กลับมาเลย
จริงเหรอ
มาลงมือทำตัวแรกเลยครับ
โอ้โห
ตัวแรกเราเราทดลองกันอยู่สองเดือนปรากฏว่าแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์เนี่ยโอ้ใช้ได้ผล
ฮะ
เราก็เลยมาใช้วิธีการระดมทุนกันกันเอง
ครับ
ในทีมงานเราเริ่มจากยี่สิบกว่าคนใช้วิธีเล่นแชร์กันง่ายๆเดือนละสามร้อยบาท เอาเงิน
ในหมู่บ้านคือตั้งแชร์กลุ่มหนึ่ง
อ่าขึ้นมาแต่ว่าเอาแกเอาเงินเนี่ยเอาไปซื้ออุปกรณ์ทำแก๊ส
อ่า อ่า
แต่ว่าเวลาค่าติดตั้งก็คือช่วยกันติดตั้งเดือนละหนึ่งเดือนละหนึ่งบ้าน
เดือนละหนึ่งบ้าน
ทำอย่างนี้อยู่สองปีกว่าๆทำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนกลายเป็นทุกเดือนต้องมาเจอกันแล้วก็มามาทำแก๊สกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
โอ้โห อ่าฮะ
เกือบเกือบได้ได้บ่อแก๊สก็เกือบสามสิบบ่อ
โอ้โห
เกือบสามสิบครัวเรือนในแต่ปีแรกๆนะครับปีปีห้าศูนย์ถึงห้าสองช่วงนั้นเราก็เราก็ลองทำแบบนี้กันก็ก็ก็ดี
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เราก็เราก็เริ่มเริ่มประหยัดในเรื่องของการลดการใช้ แอล พี จี ลงเพราะที่นี้
อ่าฮะ
แอล พี จี กว่าจะมาถึงเรามันแพง
ใช่
นะมันหลายบาท
ต้องบอกคุณผู้ชมนะตรงบ้านป่าเด็งนี่เข้ามาจากทางหัวหินวัดห้วยมงคลนะเข้ามาถึงเนี้ย
เกือบร้อยกิโลนะ
เกือบร้อยกิโล
ครับ
ค่าขนส่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแพง
ครับใช่ครับ
นะครับ ไม่แปลกใจครับที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านป่าเด็งโมเดล ใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ มันเป็นการพึ่งตนเองคือคือมันเป็นรูปแบบในการพึ่งตนเองหลายเรื่องทั้งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้านเรื่องของพลังงานในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เป็นเป็นโมเดลใช่เป็นโมเดลใหม่ โอ้โห
เราพยายามพึ่งตนเองคือลดการที่จะไปเบียดเบียนงบประมาณรัฐว่างั้น <laughs> ให้ประชาชนรู้จักการช่วยเหลือตัวเองก่อนในเบื้องต้น
ครับ โอ้โห
แล้วก็ถ้ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาหรือมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือมันก็จะดีแล้วง่ายเพราะชาวบ้านเนี่ยถ้ามีความรู้มีการจัดการที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ยั่งยืน
ครับ
ครับ
โอ้โหไม่แปลกใจเลยฮะที่บ้านหมู่บ้านป่าเด็งพัฒนาได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าคนในชุมชนร่วมกัน ตั้งใจจะพัฒนาให้มันดีแล้วก็ใช้พลังงานทดแทนได้อย่างแบบคุ้มมากๆเลยครับ
ครับครับ ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้จริงๆไม่เคยมีพลังงานใช้เลยนะครับแล้วก็หันไปใช้พลังงานทดแทนแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดได้อย่างคุ้มค่า
ครับ ครับครับ
อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานเชิญชวนหน่อยฮะ
ครับคือคำคำว่าอนุรักษ์เนี่ยแปลว่าการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรื่องของพลังงานเนี่ยจากชาวบ้านที่ไม่มี เข้าไปถึงสายส่ง
ครับ
เนาะแล้วอยู่ไกลก็ชาวบ้านใช้วิธีคำเรื่องของอนุรักษ์นี่ก็คือเราหยิบเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในพื้นที่ชุมชนเรา
ครับ
เข้ามาเพื่อเอามาสร้างเป็นพลังงานที่เราสามารถสร้างเองได้
ครับ
เนาะใช้เองอย่างถูกต้องนะครับแล้ววิธีการใช้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือไม่ใช่ใช้แบบฟุ่มเฟือย
ฮะ
ใช้เท่าที่ตัวเองมี
ครับ
อย่างเช่นเรามีแบตเตอรี่ลูกนึงมีแผงแผงนึงเราก็เปิดไฟฟ้าได้แค่ สองสาม ดวง
อือฮึ
ดูทีวีได้สัก สี่ห้า ชั่วโมงเปิดพัดลมได้สักตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คำว่าอนุรักษ์ก็คือการสร้างสร้างความมั่นคงให้กับตัวเราเพื่อให้มีการใช้อย่างยั่งยืน
ครับ ครับ อืม
ครับโดยการเอาวัตถุดิบในท้องถิ่นเรา
ครับ
ใช้อย่างถูกต้องนะใช้แบบประหยัด
ครับ
ครับ
นะครับก็กำลังจะบอกว่าใช้พลังงานอะไรก็ได้ครับแต่ใช้แบบอนุรักษ์ ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับอย่า
ใช่ครับครับ
ไปทำลายให้มัน สูญสิ้นไปนะครับเพราะว่าลูกหลานเรายังต้องใช้ไปอีกนานครับควรใช้พลังงานสะอาดกันเยอะๆนะครับแล้วก็อนุรักษ์พลังงานกันเยอะๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่โกศลครับวันนี้ผมมีสารานุกรมครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านป่าเด็งครับจาก กรมพลังงานทดแทนแล้วก็อนุรักษ์พลังงานจากกระทรวงพลังงานครับนี่ ครับผม ในพื้นที่ที่ห่างไกลอีกหลายๆแห่งในประเทศไทยนะครับ ยังคงต้องการความช่วยเหลือ แล้วที่ที่ผมกำลังเดินทางไปเนี่ย เขาต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนชนบทที่อยู่ในอำเภอแก่งกระจานครับ ขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์การเรียนเครื่องแต่งกายรองเท้าทุนอาหารกลางวันและวันนี้ผมกับเพื่อนๆได้มีโอกาสหยิบยื่นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องกันครับ
เดี๋ยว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 ร้องเฉยๆไม่ไม่ดีเลย ทำไมช้างเป็นอย่างนี้อ่ะ
รู้สึกเหมือนผมไหมครับ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจ สำหรับทริปนี้กับจังหวัดเพชรบุรี คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครต้องการดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถติดตามทางโซเชียลมีเดียของ E Journey ได้เลยครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็แอปเจอแตมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ